พี่น้องบอสแพรวบอสซันไปรายการคุยแซบแล้วก็ว่าคุยแซบอีหลีเด้ออีหลีพี่น้อง เพิ่นตอบดีดีบอสซันก็ตอบได้เฉียบมากพี่น้องจ๋าบอสแพรวก็ตอบดีดีพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้าไปเบิ่งไปกดไลค์กดแชร์พี่น้องยายนิวเข้าไปเบิ่งตั้งจนว่าจบรายการพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าน่ารักที่สุดเลยบอสซันบอสแพรวตอบได้เลิศเลอ perfect สวยหล่อคักพี่น้องจ๋าบอสแพรวก็สวยสวยบอสซันก็หล่อหล่อพี่น้องแล้วตอบคำถามได้ดีคักอีหลีพี่น้องจ๋าเงินที่เพิ่นนั่นนั่นเจ็ดแสนเงินที่เพิ่นมาหมั้นนะพี่น้องเจ็ดแสนของบอสซันเราเก็บมาแต่สมัยเราเป็นดาราแล้วก็หาตั้งแต่เริ่มหาเงินมานั่นน่ะพี่น้องจ๋าสุดยอดคักมาหมั้นไว้ก่อนเพิ่นก็สิแต่งกันวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาแต่ว่าเพิ่นตอบได้ดี เข้ากับอันน้องนาริตะน้องโตเกียวได้ดีเพิ่นเว้าดีพี่น้องจ๋าเป็นตาฮักคักมีแต่สิเฮงๆปังๆรวยๆไปหน้าพิธีกรอะมืออาชีพมากถามในสิ่งที่เราตอบอยากรู้ครบหมด อารมณ์ดีมากค่ะพี่น้องแพรวพราวลุคนี้สวยแซ่บมากน้องซันก็หล่อมากค่ะ ดูรายการนี้แพรวพราวไปเป็นแขกรับเชิญ สวยหล่อมากค่ะ สุดยอดค่ะอีหลีพี่น้องจะน่ารักที่สุดเลย สวยมาก สวยมากขนาดสาวๆบางคนยังบ่สวยปานนี้พี่น้องจ๋าลูกสองนี่คือสุดยอดคักอีหลีบอสซันเราก็ว่าบอสแพรวดูแล take care สุขภาพดีมาก เป็นแบบกันเองเว้ากันได้แบบสุดยอดพี่น้องยินดีกับรักครั้งใหม่เฮงๆปังๆรวยๆด้วยนะคะ สวยหล่อออร่ามากค่ะ สวยหล่อสมกัน คู่สร้างคู่สม คู่แท้คู่จริง อย่าปล่อยมือกันนะคะ รักที่สุดเลย น้องแพรวน้องซันสวยหล่อมากค่ะ ชื่นชมพระเอกนางเอกตอบคำถามได้ดีมากค่ะ ชอบดูแล้วยิ้มไปเขินไปหน้าจอให้คะแนนเต็มสิบค่ะ สุดยอดมากจริงๆแม่นพี่น้องให้เต็มเลยพี่น้องคะแนนเต็มเลยตอบได้ดีมากๆ พี่น้องโดยเฉพาะน้องซันคุยแซ่บมากค่ะเว้าแบบพูดจริงทำจริงเนาะพระเอกเป็นคนแบบว่าเปิดเผยหั้นนะก็เลยเว้าแบบฉะฉานเพราะว่าเว้าได้ดีอะพี่น้องบอสซันก็เว้าดีบอสแพรวก็ตอบได้ฉะฉานเว้าดีพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย สุดหล่อสุดสวยจริง ๆ ค่ะน่ารักมากค่ะ สวยหล่อมากมีออร่ามากค่ะ ใช่ค่ะ สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลย ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะ บอสแพรวบอสซัน สวยหล่อออร่ามากค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวน่ารักที่สุดเลย พี่น้องขอให้บอสแพรวบอสซันพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเฮงๆปังๆรวยๆเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย